สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเป็น Challenge วันที่ 3 ของการ ทำ Tensor ของ Challenge Tensorflow Developer Certificate นะครับจาก 100 วันนะครับ ผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่อเรื่องของการ coding ไปซะก่อนนะครับ ผมก็เลยอยากจะคั่นรายการนะครับ ด้วยการแนะนำหนังสือนะครับ เป็นหนังสือ 3 เล่มนะครับที่ผมใช้ในการอ่านในการศึกษาด้าน Machine Learning รวมไปถึงการ reference ในการทำงานต่างๆเกี่ยวกับ Machine Learning นะครับ ก็ ผมคิดว่าหนังสือ 3 เล่มนี้นะครับ ถ้าใครได้อ่านน่าจะมีประโยชน์ในการที่จะศึกษาด้าน Machine Learning พอสมควรเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ คือกระเป๋า ที่ผมเก็บหนังสือทั้ง 3 เล่มนี้ไว้นะครับ จริงๆมันคือกระเป๋าที่ผมสะพายไปเวลาออกไปทำงานข้างนอกนะครับ หนังสือที่อยู่ข้างใน 3 เล่มนี้นะครับ ผมจะเรียงจากหนังสือ ที่เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าอ่านยาก ก่อนละกันนะครับ เป็นหนังสือที่ เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการศึกษาด้าน Machine Learning จริงๆนะครับ ก็เล่มแรกนะครับ ก็คือเล่มนี้ครับ Mathematics for Machine Learning นะครับ Mathematics for Machine Learning นะครับ มีคนเขียนร่วมกันอยู่ 3 คนนะครับ ก็คือชื่อตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เห็นเล่มสีฟ้าหนาๆอย่างนี้นะครับ บรรจุความรู้นะครับ เกี่ยวกับด้านคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ Machine Learning ไว้อย่างอัดแน่นเลยทีเดียวนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ จริงๆ ไม่ใช่เล่ม original นะครับ ซึ่งเล่ม original มีขาย ที่ช็อปของเจ้าของนะครับ แต่ถามว่าเล่มนี้คือมาจากไหนนะครับ เล่มนี้นะครับมาจากการสั่งปริ้นนะครับ ออกมานะครับ เนื่องจากว่าผมไม่สะดวกที่จะอ่าน PDF ตอนนั้นนะครับ และถามว่ามันไม่ผิดเหรอ ต้องตอบว่ามันพอที่จะ ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าทางเจ้าของเองนะครับ เป็นผู้แจกไฟล์ PDF ตัวนี้เองนะครับ แล้วผมก็เคยพบกับเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับ หนึ่งในผู้เขียนนะครับ ที่งาน Southeast Asia Machine Learning 2019 นะครับ ที่ประเทศอินโดนีเซีย ที่จาการ์ตานะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับมีความหนาแล้วก็เนื้อหาอัดแน่นอยู่ประมาณ 300-4 300 กว่าหน้านะครับ เกือบ 400 หน้าเลยทีเดียวนะครับ เป็นหนังสือที่พูดถึง คณิตศาสตร์เบื้องหลังของการทำ Machine Learning นะครับ ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างจะลึกแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับ ส่วนตัวผมเองผมต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมไม่ใช่คนที่เก่งด้านคณิตศาสตร์อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมจำเป็นจะต้องทำวิจัยเกี่ยวกับ Machine Learning นะครับ ผมก็เลยอยากที่จะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้นะครับ โดยการที่จะมาไล่ตามสมการคณิตศาสตร์ที่อยู่ข้างในเล่มนี้นะครับ ก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะหา reference ด้านคณิตศาสตร์เกี่ยวกับ Machine Learning ที่จะอธิบายสมการต่างๆ หรืออะไร ที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับ หนังสือเล่มต่อมาที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือเล่มนี้ครับ เล่มนี้นะครับ ชื่อหนังสือว่าการเรียนรู้ การรู้จำรูปแบบและการเรียนรู้ของการเรียนรู้ของเครื่องนะครับ Pattern Recognition and Machine Learning นะครับ เขียนโดยท่านอาจารย์สัพพฤกษ์มฤคทักษ์นะครับ เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์ภายใต้สำนักพิมพ์ของสวทช นะครับ เป็นหนังสือเล่มสีน้ำเงินเล่มบางๆ ที่เห็นเล่มบางอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ เนื้อหาที่เขียนนะครับ ค่อนข้างที่จะ เน้นไปทางคณิตศาสตร์เกี่ยวกับ Machine Learning พื้นฐานนะครับ ไปจนถึงการทำ Deep Learning นิดหน่อยครับ มีแต่แตะเล็กน้อยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนแล้ว เรียกได้ว่าเป็นหนังสือภาษาไทยเล่มไม่กี่เล่มนะครับ ที่อธิบายด้าน Machine Learning แบบ wording เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็ เหมาะกับการที่จะ มาใช้เป็นหนังสือเล่มแรก ในการที่คุณจะอ่านเกี่ยวกับ Machine Learning นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้แบบภาษาอังกฤษแข็งแรงขนาดนั้นนะครับ ก็ผมยอมรับเลยนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เขียนพร้อมกับอธิบายสมการคณิตศาสตร์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ได้อย่างดีเลยครับ ซึ่งได้รับการ recommend นะครับจากท่านอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่อยู่ในวงการด้าน Machine Learning นะครับของประเทศไทยนะครับ อาทิเช่นท่านศาสตราจารย์ดร.ธนารักษ์ธีรมั่นคงนะครับ นายกสมาคมปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ แห่งสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ หนังสือเล่มต่อมานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นหนังสือเล่มนี้ทุกคนก็จะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ หนังสือเล่มนี้เรียกได้ว่าฮอตฮิตมากนะครับในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับ เอ๊ะ ผมจำถูกหรือเปล่า น่าจะปลายปีที่แล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือชื่อว่า Artificial Intelligence with Machine Learning นะครับ AI สร้างได้ด้วย Machine Learning นะครับ เป็น Python Edition นะครับ เป็นหนังสือที่เขียนโดย ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ปริญญาสงวนสัตย์นะครับ ซึ่งทุกคนนะครับถ้าใครเคยเรียนรู้เรื่อง Machine Learning นะครับใน YouTube นะครับ จะมีคนไทยอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่สอนนั่นก็คือ อาจารย์ท่านนี้แหละครับ เจ้าของ YouTube ที่ชื่อว่า AI บ้านบ้านนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับกับคนที่ยังไม่มีพื้นฐาน Python ที่ ชำนาญนะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ เน้นหนักไปที่การเขียนโปรแกรมเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังไม่มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ที่ แน่นนะครับ คุณอาจจะไม่เหมาะกับการอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะ ยากนะครับ ในเชิงของการที่คุณจะทำความเข้าใจ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแบบว่ากระโดด ข้ามพื้นฐานจากคุณที่เขียนโปรแกรมมาแรกๆ แล้วคุณจะกระโดดขึ้นมาเขียน Machine Learning ตามหนังสือเล่มนี้นะอาจจะงงได้นะครับ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะนอกจากจะมีคณิตศาสตร์ที่แทรกอยู่ข้างในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะยังมี เรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ 3 เล่มจบไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 3 เล่มหนังสือที่ผมใช้อ่านในการเรียน Machine Learning นะครับ นอกจากหนังสือที่เป็นกระดาษนะครับ เป็นเล่มเล่มเล่มแบบนี้นะครับ ผมก็มีการไปเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ จาก Coursera จาก edX นะครับ จาก หลาย ๆ แหล่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เอง หรือว่าเป็นการอ่าน paper ต่าง ๆ นะครับ ที่เกี่ยวกับด้าน Machine Learning นะครับ ผมอยากจะแนะนำทุกคนอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เพิ่งก้าว ข้ามเข้ามานะครับ โดยเฉพาะน้องๆ หรือว่าคนที่เพิ่งหัดเขียนโปรแกรมใหม่ๆ นะครับ Machine Learning นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งวิเศษนะครับ ไม่ใช่ magic ไม่ใช่เวทมนต์อะไรนะครับ มันอยู่เบื้องหลังด้วย คณิตศาสตร์และสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การศึกษา Machine Learning นะครับ เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะไม่เรียนรู้คณิตศาสตร์เบื้องหลังมันนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาหลักในการทำ Image Classification นะครับ โดยผมเกริ่นให้เป้าให้คร่าวๆนะครับ spoil ไว้นิดนึงนะครับ ก็คือใช้ Dataset จากเว็บไซต์ที่ ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำ Machine Learning นะครับ ก็คือเว็บไซต์ Kaggle นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เก็บ Dataset ไว้จำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณที่ทุกคนกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ Channel StandUpCode ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจที่จะทำมันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ